อ่าอ่ะโอเค กราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนทุกคนนะครับ ถอนติดตั้งโปรแกรมใน วินโด้ สิบ นะครับอ่าอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้ทุกคนเอ่อหาคำว่าเนี่ยนะครับ แผงควบคุมนะครับอ่าถ้าไม่มีก็ให้กดขึ้นมาตรงนี้นะครับ พิมพ์คำว่าแผงควบคุมนะครับ เนี่ยแผงควบคุมอ่าแล้วก็กดเข้ามานะครับอ่าพอได้หน้านี้แล้วนะครับตรงนี้ผมบอกก่อนว่าบางคนนะอาจจะไม่เป็นแบบนี้นะครับ อาจจะไม่เป็นหน้าแบบนี้เนาะก็สามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับ ให้เปลี่ยนเป็นอันแรกนะครับ กดมาครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กดตรงโปรแกรมเลยนะครับ หรือจะกดตรงนี้ก็ได้นะครับ ถอนติดตั้งโปรแกรมนะครับพอกดมาหน้านี้แล้วนะครับ แล้วก็จะแบบเจอพวกโปรแกรมต่างๆ นานาที่ติดตั้งอยู่ใน Windows ของเราเนาะอ่ะแต่ผมแนะนำนะครับ อย่าห้ามเด็ดขาดนะครับ ห้ามไปเออถอนติดตั้งอะไรพวกนี้นะ เพราะว่ามันเป็นเอ่อ Windows Microsoft ของเราเนาะ ถ้าติดตั้งมาปุ๊บเนี่ยชิบหายเลยนะ คือโปรแกรมไม่ครบเนี่ย ถ้าเราแก้ไม่ได้บางทีมันมันต้องเข้าเข้าร้านเลยนะครับ ดีไม่ดีร้านแก้ไม่ได้เราต้องอาจอาจจะต้องแบบลง Windows ใหม่เสียเวลาเราไปอีกนะครับอย่าจะไปยุ่งกับมันนะอะไรพวกนี้เนาะเนี่ยอ่ะต่อมานะครับ เลือกนะครับโปรแกรมที่เราต้องการจะลบนะครับอ่าก็เลื่อนเลื่อนมานะครับ เลื่อนลงมาอ่ะแต่ผมจะลบตัวนี้เนาะ Opera เนี่ยนะครับอ่ะกดมานะครับ คลิกขวานะครับ คลิกขวาครั้งหนึ่งนะครับอ่าแล้วก็กดถอนติดตั้งไปเลยนะครับ แล้วก็รอสักหน่อยนะครับ มันจะถามเราว่าเออต้องการลบจริง ๆ หรือเปล่านะครับอ่าผมก็กดต้องการลบเลยนะครับ มันสักหนึ่งนะครับอ่ะระหว่างนี้ก็ขึ้นอยู่กับโปรแกรมนะครับว่ามันจะแบบใหญ่แค่ไหนนะครับ แต่โดยปกติแล้วก็ไม่นานนะครับ แป๊บเดียวก็เสร็จนะครับอ่ะเดี๋ยวรอสักหน่อยนะครับ ระหว่างนี้นะครับ ระหว่างนี้ถ้าเราแบบเออจะลบอันอื่นก็กดลบไปได้นะ หรือจะรอลบอันนั้นเสร็จก่อนก็ได้นะครับ เราค่อยมาลบโปรแกรมอื่นนะครับ โอเค รอแป๊บหนึ่งนะครับ พอลบเสร็จนะครับอ่ะแต่ผมข้ามขั้นตอนไปเลยดีกว่าพอลบเสร็จนะครับ ถ้ามันลบเสร็จปุ๊บ เราก็กดตกลงไปเนาะ แล้วเราก็ผมแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ กด restart ไปเลยนะ กด restart เครื่องไปเลยนะครับ แล้วค่อยมาเริ่มระบบใหม่เนี่ย เพราะว่ามันอาจจะมีโปรแกรมหรืออะไรตกค้างนะครับ การเริ่มต้นการ restart ใหม่เนี่ยมันมันจะชัวร์สุดแล้วนะครับ อ่ะ นี่คือเสร็จแล้วนะครับ นี่คือมันถอนการติดตั้งเราเสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆกด restart